อ่าโอเคน่าจะพอเห็นแล้ว วิทอมอายกางเกงมากเลยทอมใส่บ็อกเซอร์ตัวเดียวอยู่บ้านร้อนไม่ว่ากันนะ โอเค ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เดี๋ยวปอกอะโวคาโดก่อนแล้วกัน นี่อะโวคาโดแคลิฟอร์เนียสวยเปล่า อร่อยนะดีกินด้วยแบบคล้ายๆงา เห็นเขาว่ามีสารต่อต้านนู่นต่อต้านนี่แต่ทอมไม่ได้สนใจแล้วเท่าไหร่กินเพราะมันอร่อย เราก็จะได้อะโวคาโดออกมานะฮะนี่ลอกเปลือกออกมาละ ต่อไปก็แตงกวาที่อาจจะเคยไปกินอาหารญี่ปุ่นมามั่งแตงกวามันก็ ใช้ไม่หมด <laughs> ซื้อลูกละเหรียญกว่ากินได้หลายวันอ่ะเออเดี๋ยวทอมก็ห่ออะไรแล้วก็เข้าตู้เย็นไว้ อันนี้มันออร์แกนิกเชื่อได้ว่าไม่รู้ว่าออร์แกนิกเดี๋ยวล้างหน่อย ก็เวลาทำอาหารญี่ปุ่นจริงเม็ดมันก็กินได้นะอร่อยนะแต่ว่า บางคนเขา เขาไม่ชอบมัน ก็ กินตรงเปลือกตรงอะไรไปขมๆ เนี่ยอันนี้เราก็จะได้ที่เคยเห็นเขาใส่ในซูชิใช่ไหมที่มันเป็นแบบ แท่งๆที่อยู่ตรงกลางข้าวอะไรประมาณเนี้ย จริงแล้วใช้แค่นี้ <laughs> ไม่รู้จะตัดออกมาทำอะไรเยอะแยะ อ่าแล้วนี่ก็จะเป็น ปูอัดปูอัดนี่ทอมก็เป็นของแบบติดตู้เย็นน่ะ ทอมซื้อมาใส่ตู้เย็นไว้แล้วก็ ก็แช่แข็งแล้วตะกี้ก็ออกมาอุ่นละลายน้ำนิดหน่อย ส่วนนี้เป็นแซลมอนที่เราเพิ่งไปซื้อมา จริงๆ ไม่รู้ชอบกินดิบกินสุกแต่วันนี้ทอมขี้เกียจเปิดเตาไงร้อนก็ กินดิบๆไปละกัน วิธีแรกก็ ก็เอาหนังออก เราก็จะได้แต่ตัวเนื้อปลามาแล้วก็หนังก็ปึ๊บหลุดออกมา โอ้ยไม่ได้เดี๋ยวต้องทิ้งข้างล่างบ้านลืมไปมีหนู ก็ ไว้ก่อนปลาเรื่องเล็ก ต่อไปก็ <coughs> อาหารญี่ปุ่นมันก็จะมี สาหร่าย ที่เขาปูข้าว ทีนี้เดี๋ยวนะ เราก็เอาข้าวมาแล้วก็แปะไปบนสาหร่าย มันเป็นอาหารที่กินขี้มือมากเลยเนี่ย ถ้าทีมาอยู่นี่ทอมทำให้กินทีจะกินว่าไม่รู้เนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรล้างมือแล้ว แต่ถ้าจริงๆถ้าไปกินอาหารญี่ปุ่นเขาก็จะใช้มือทำอย่างนี้ให้หมดอ่ะ ก็ต้องมั่นใจว่าเอออยู่เมืองไทยมันเขตร้อนเนาะเชื้อโรคเยอะไปกินร้านที่มันแบบสะอาดสะอาดหน่อย แล้วก็จะได้ข้าวไปแปะอยู่บนสาหร่ายเห็นปะ แน่แน่แน่ แล้วเสร็จแล้วก็ เขียงมันต้องเปียกๆนิดนึงไม่งั้นไอ้ข้าวมันติดเขียง แล้วเราก็เอาปูอัด ปูอัดตะเกียะวางลงไปตรงกลาง เออแล้ว แตงกวาที่เราหั่นไว้เมื่อกี้ วางลงไปตรงกลาง แล้วเราก็ ข้าวตะกี้เนี่ยไม่ใช่น้อยๆนั่นนะข้าว ที่แปะลงไปนั้น แล้วก็หั่นอะโวคาโดวางลงไปตรงกลาง แล้วเราก็ม้วนมัน โป๊ะ เราก็จะได้อะไรไม่รู้หน้าตาเหมือนบ้องข้าวหลามออกมาก่อน ยังไม่เสร็จนะคะ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง complain <laughs> Alright then เราก็จะมาถึง ขั้นตอนการตัดแซลมอนเอาไปวางบน ไปวางบนหน้า บนหน้าซูชิของเราแล้ว อุ้ยนี่เดี๋ยวไปญี่ปุ่นก็ไปกินไม่มากินกับเราแล้วมั้ง กินซูชิถึงญี่ปุ่น ก็ไม่มีอะไรค่ะ ก็ทำให้มันบางๆ เดี๋ยวมันจะได้ไอ้นั้นง่ายๆไง เดี๋ยวมันจะได้แบบอัดเป็นทรงง่ายๆ ต่อไป โอ้ ตายจะทำอาหารญี่ปุ่นกระแดะจะทำโชว์ ทอมลืมไปว่ามันต้องมีไอ้ เสื่อที่เอาไว้กดให้มันแน่นๆน่ะ ทอมไม่มีอ่ะ ไม่เป็นไร เรา ไม่กลัวอยู่แล้ว เดี๋ยวเราประยุกต์จากรอบตัว ผมก็จะใช้พลาสติกแรปห่ออาหารที่แบบ ที่ที่เมืองไทยมันอาจจะไม่ค่อยมีคนใช้หรอกเขาก็ปิดฝาเข้าตู้อะไรเงี้ยแต่ที่นี่มันเหมือนแบบของประจำบ้านอ่ะมีทุกบ้าน เราก็จะเอาเนี่ยแหละพลาสติกแรปพันเข้าไปเพื่อให้มันสะอาดเพราะเราไม่มีเสื่อไง แล้วเราอะไรก็ได้ที่มันแข็งๆอันนี้เป็นหนังสือพิมพ์หนังสือพิมพ์ไทยบางทีเข้าไปไทยทาวน์ก็แบบ เอามาไว้ดูเผื่อแบบเมืองไทยมีข่าวอะไรซึ่งเมื่อก่อนนะเดี๋ยวนี้มันก็มีอยู่ท้อง YouTube มี Facebook อะไรหมดละ เราก็จะกดมัน กดนี้คือให้มันเป็นให้มันเป็นรูปเป็นทรงนะ ก็คือให้มันเหมือนอาหารญี่ปุ่นจริงๆจะกินเลยก็ได้แต่แบบ เออขอหน้าตาดีนิดนึง แล้วเราก็ตัด ทีนี้ถามว่า ทีนี้ถามว่าตัดกี่ชิ้นก็ let's say อ่า ถ้าชอบแบบชิ้นใหญ่ๆหน่อยก็ตัดแปดถ้า ปากไม่กว้างก็ตัดสิบหรือว่า อะไรประมาณนี้ จาน โอ้ย จานไปไหนหมดเนี่ยอยู่คนเดียวเอาจานไปทำ display ไอ้พวกอะไรพวกนู้นหมดแล้วไม่มีจานใส่จะกิน จานทอมมีไม่เยอะไง อันนี้แล้วกัน จานเปเอาไว้ใส่เวลาทำพวกสตูพวกแกง ก็ จริงจานมันต้องแบนนะมันถึงจะเห็นแบบว่ามันสวยอะไรเงี้ยอ่ะเนี่ยก็จะเห็นว่าแบบมันออกมาหน้าตาอย่างเงี้ย อะไรประมาณนี้ซึ่งจริงๆเดี๋ยวพอจะกินมันก็ เข้าปากไปมันก็เหมือนกันหมดเลย <laughs> แค่ตัวไปน้ำขุ่นๆ อุ้ยซูชิใส่ถ้วยสตู ก็ พวกขิงดงขิงดอง วาซาบิอะไรอย่างเงี้ย เราก็เอาขิง วางลงไปเป็นท็อปปิ้ง ที่จริงมันต้องมีเมล็ดงา มีอะไรไม่รู้นะของเขาเต็มไปหมดเลยแต่แบบ ทอมไม่ได้ ทอมไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้อง เออลืมไปจะต้องไปให้มันวุ่นวายทำไม ไม่เป็นไรพักไว้ก่อนเดี๋ยวทอมจะ ให้กินบนเขียงเนี่ยแหละ แล้วก็ไหนๆซื้อแซลมอนมาแล้ว ก็ แค่นั้นกลัวไม่อิ่มก็ ทำอันเล็กๆอีกอันนึงเอาไว้แบบกินเผื่อแบบมันไม่อิ่มถ้าอิ่มแล้วก็อาหารญี่ปุ่นข้อดีคือมันเป็น มันเก็บไว้กินข้ามวันได้ไงถ้าเอาเข้าตู้เย็นแล้วมันมันไม่ต้องอุ่น บางทีทอมจะชอบทำกินแบบเออ เพราะว่ามัน บางทีมันสมมติตื่นเช้ามาใช่ไหมถ้าเราไม่มีเวลาเอาของเข้าเวฟเงี้ยเราก็ เราก็หิ้วมันออกบ้านไปทั้งอย่างนั้นเลยแล้วก็กินเย็นๆเพราะปลามันก็ต้องกินเย็นอยู่แล้วอะไรเงี้ย แล้วก็ เหมือนเดิมจะกินอะไรก็เอาใส่เข้าไป แต่ตะกี้ไอ้แซลมอนมันอยู่ข้างนอกใช่ไหมทำให้มันสวยๆแต่อันนี้คือสไตล์ญี่ปุ่นจริงๆ ก็ ใส่ไว้ข้างใน เนี่ยเห็นไหมแซลมอนยังเหลือวันหลังเอาไปทำกะเพราแซลมอนอะไรได้อีก เดี๋ยวทีกลับจากพม่าเดี๋ยว ค่อยทำอาหารที่คุกหวังว่าอากาศจะเย็นลงกว่านี้หน่อย ตอนนี้เปิดเตานี่ไม่ไหวจริงๆนึกไงชอบผู้ชายทำกับข้าวเนี่ย คิดว่าเขาจะทำให้กินเหรออีกหน่อย ซื้อเอา <laughs> เราเล่นทำทำ ก็เนี่ยเหมือนเดิมเราก็จะได้ออกมาแต่คราวนี้ข้างในก็จะไม่มีปูอัด ข้างในก็จะเป็นแซลมอนล้วนๆถ้าเผื่อแบบใครไม่ชอบกินปูอัดอะไรเงี้ยก็แล้วแต่แล้วก็เหมือนเดิมคือเอา ไอ้พลาสติกแรปพลาสติกแรปอาหารน่ะ มากดมันไว้แล้วก็หนังสือพิมพ์จริงนึกออกไหมมันต้องเป็นเสื่อเป็นอะไรไม่รู้ใช่ไหมที่แบบหรูหราหรูหราหน่อยแต่เรา ขาดแคลนอุปกรณ์ค่ะเปรี้ยวจะทำแต่ว่าไม่ อุปกรณ์ไม่พร้อม โอ้เย แล้วเราก็ตัดโอ้ โอ้ โอ้ แล้วก็เอามาเรียงแล้วแต่จะเรียงยังไงให้สวยมัน อ่ะสวยแล้วมั้ง <laughs> เดี๋ยวนะ แล้วปลาถ้าเรา คล้ายๆไงอะ ถ้ากลัวไม่อิ่มขอเข้าปากก่อนชิ้นหนึ่งน่ากินมาก ถ้าเรากลัวไม่อิ่มเราก็ตัดเป็นแบบทำเป็นคล้ายๆแบบ ซูชิซาชิมิอะไรไปวางไปแบบข้างๆ ตะกี้อะโวคาโดซอยไว้แต่ใช้ไม่หมดก็เอามา นี้ขั้นตอนความรุงรังการตกแต่งอะไรละไม่ได้ ล้างมือแป๊บ สรุปทอมใช้แซลมอนหมดเลยซื้อมาครึ่งพาวสี่เหรียญ